เราก็จะเห็นอยู่หน้าปกแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมารีวิวหนังสือ Think Again หรือมีชื่อภาษาไทยว่าคิดแล้วคิดอีกก็คือ เล่มนี้นี่เองค่ะ คิดแล้วคิดอีกเป็นหนังสือของอดัมแกนนะคะ พลังแห่งการตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้อง ทุกคนก็จะสงสัยว่าคิดแล้วคิดอีกเป็นยังไง คิดแล้วคิดอีกเหมือนกัน คิดทบทวน เรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาหรือว่าการคิดทบทวนกับความคิดตัวเองว่ามันถูกต้องแล้วหรือเปล่า สิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องมัน มันถูกต้องจริงไหมในปัจจุบัน สิ่งที่เราเคยเชื่อ สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันถูกต้อง ปัจจุบันหรือว่าอีกในอนาคต เราต้องมามันคิดทบทวนมันคิดมันอีกครั้งว่าจริงๆแล้วมันถูกต้องไหม เราจะยกแค่บางส่วนของบางบทมาเท่านั้นเราไม่ได้เล่าทั้งหมด ในวันที่โลกของเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ขบวนการทางความคิดเพื่อให้รับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ และหนังสือเล่มนี้จะพาเราไปทำความรู้จักกับความคิดเหล่านั้น เราจะต้องถามตัวเองว่าเราคิดอยู่นั้นมันถูกจริง ๆ หรือเปล่า เพราะความจริงคือ ตอนนี้อะไรที่เคยทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในอดีตจะไม่สามารถพาคุณไปต่อในอนาคตได้ การที่เราเคยทำในอดีตที่ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จวันเราถ้าเรานำเอาขั้นตอนนั้นมาทำในปัจจุบันมันอาจจะไม่สำเร็จแล้วก็ได้ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ปัญหาในโลกปัจจุบันส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการที่เราขาดความรู้ แต่เกิดจากการที่เรายึดติดกับความเชื่อเดิมๆ เรามักจะเชื่อว่าสิ่งที่เราคิดอยู่นั้นถูกเสมอ หนังสือเล่มนี้ถือเป็นการเชื้อเชิญให้คุณปล่อยวางความรู้และความคิดเห็นที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณอีกต่อไป แล้วหันมายึดมั่นในความยืดหยุ่นแทนที่จะเป็นการเสมอต้นเสมอ เหมือนการทบทวนความรู้ตัวเองซ้ำๆ ทบทวนว่ามันใช่สิ่งที่ถูกต้องจริงๆมันหรือเปล่า หนังสือเล่มนี้ก็จะเน้นย้ำกับการที่ให้เราไม่ยึดติดกับความรู้เดิมๆ ก็จะมีประโยชน์ที่ว่าการคิดทบทวนไม่เป็นเพียงทักษะเท่านั้น แต่มันยังเป็นทัศนคติด้วย เรามีเครื่องมือทางความคิดมากมายที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว ยึดมั่นกับความเชื่อของตนเอง ความเชื่อเหล่านั้นมักรุนแรงและฝังลึกเข้าไป ถ้าเราถ้าเราไปจำเรื่องหนึ่งที่ผิดๆมา อย่างเช่น พ่อแม่หรือว่าบรรพบุรุษเราสอนมาว่า เวลาเป็นประจำเดือน ไม่ให้ดื่มน้ำมะพร้าว แต่ว่าปัจจุบันเขาก็ออกมา มีผลวิจัยแล้วออกมาพูดแล้วว่ามันสามารถกินได้ ถ้าวันหนึ่งมีคนเดินมาบอกว่าอ่านหนังสือไม่มีประโยชน์อะไร คุณจะเชื่อไหม ถ้าวันหนึ่งมีคนเดินมาบอกว่า ศาสนาที่คุณนับถือมันไม่ใช่ความจริงแต่มันเป็นเรื่องที่แต่งมา ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำคุณจะเชื่อเขาไหม หรือว่าคุณจะมีวิธีตอบโต้เขาอย่างไร คุณจะกล้าคิดทบทวนกับมันหรือเปล่าว่าเออจริง ๆ คนเราไม่จำเป็นต้องอาบน้ำเพราะว่าคนจีนเขาก็อาบน้ำแค่แบบนานๆครั้งอาบเขาไม่ได้อาบทุกวันหรือว่าอาบวันละสองครั้งเหมือนเรา คุณยอมรับมันได้หรือเปล่าถ้าความเชื่อใหม่ มันเป็นความจริงขัดแย้งกับความเชื่อเดิมของคุณ ในโลกปัจจุบันคนเราอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงเราก็จะเชื่อสัญชาติตัวเองอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราคิดมันถูก สิ่งที่เราคิดและเชื่อมามันถูกต้อง แต่ว่าเราอ่ะจะกล้ากล้าเปลี่ยนความคิดของเราไหมว่า สิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอดเหมือนเราจะเปลี่ยนความคิดของคนอื่นได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงความคิดเขา เราจะมีขบวนการยังไงที่จะเจรจากับบุคคลนั้นที่มีความเชื่อ มีความคิด มีการเป็นอยู่ที่ต่างเรานี่ก็จะบอกขบวนการที่คุยกับเขาได้ แล้วก็มันก็ต้องถามเขาว่าเขาจะเชื่อแบบเดิมหรือว่าจะเชื่อแบบที่ใหม่ เราสามารถที่จะคุยกับคนที่คิดต่างเราได้ไหม มีความคิดทางการเมืองที่ต่างกัน มีวิธีการดำเนินงานที่ต่างกัน มีวิธีการทำงาน ขั้นตอนการทำงาน เวลาที่ทำงานต่างกัน เราสามารถเจรจากับบุคคลนั้นได้ไหม เขาก็จะบอกว่าเราจะทำยังไงให้พวกเราสามารถเจรจาหรือว่าคุยกันได้ โดยไม่ โดยไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ แล้วก็เราจะมีวิธีการที่จะสร้างชุมชนของความคิดเรายังไง ไม่ว่าจะชุมชนขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ก็คือในในกลุ่มเพื่อน ในกลุ่มโรงเรียน ในกลุ่มชุมชน ในกลุ่มอำเภอ ในกลุ่มจังหวัด หรือในกลุ่มบริษัท เราจะมีวิธีสร้างชุดความคิดยังไง ก็จะมีอยู่สี่ความคิดคือนักเทศน์ อัยการ นักการเมือง และก็นักวิทยาศาสตร์ นักเทศน์ก็คือเขาจะมีความคิดที่ความคิดที่เขาถูกต้อง เขาจะเขาจะมีความคิดที่ถูกต้องของเขาเขาและเขาก็จะเผยแพร่เหมือนคำก็คือนักเทศน์เขาจะเผยแพร่ความรู้ของเขาไป นักอัยการก็จะหาข้อดีมาโต้แย้งกับฝ่ายตรงข้าม เอาข้อดีข้อดีข้อดีมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ตัวเอง ส่วนนักการเมืองก็จะเป็นเป็น feel เดียวกันเราก็จะทำให้คนมาเชื่อในความคิดแบบเรา แล้วก็มาอยู่ฝ่ายเดียวกันกับเรา นักการเมืองก็เขาก็จะมีขบวนการที่คิดเป็นความจริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะ เพราะว่าการทดลองนะการทดสอบมันก็สามารถทดสอบได้ตลอดเวลา และก็หาความจริงได้ตลอดเวลา นี่คือข้อดีของคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าการคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ก็จะมีการคิดแบบนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะเป็นคนที่ช่างสงสัยตามหาความจริงการทบทวนกับความคิด หรือว่าเราจะสังเกตคนบุคคลที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่ยึดติดกับความเดิมๆหรือว่าสินค้าของเขาก็จะมีขบวนการคิด หรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้มายึดติดว่า อันนี้เขามียอดขายที่ดีมากๆ แล้วเขาจะไม่ผลิตเพิ่ม แต่ความจริงคือเขามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว แต่เขาก็จะมีขบวนการที่พัฒนาสินค้าของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ และหลากหลายขึ้น เพราะว่าเขาไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ ก็คือสินค้าตัวเดิมที่เขาเคยขายได้ดี นี่คือข้อดีของการไม่ยึดติดกับความคิดตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เราจะพัฒนาความคิดของเราได้คือ เราต้องไม่ยึดติดก็คือแรกเลย ไม่ยึดติดกับความเชื่อของตัวเอง แล้วก็มีความถ่อมตัวในความรู้ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น ตัวเองไม่ได้รู้มากที่สุดหรือว่ารู้เยอะที่สุด แล้วก็พอเราไม่ได้รู้เยอะเราก็จะเกิดความสงสัยสงสัยแล้วเราก็จะอยากรู้รู้ก็มันก็จะเป็นความจริงหรือไปค้นหาเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวใหม่ๆ ทีนี้มันก็จะเป็นวงจร เราก็จะได้ชุดความคิดใหม่เราก็จะมาทบทวนกับตัวเองอีกครั้งว่า อืม นี่นะถูกไหม สิ่งที่คิดมาถูกไหม สิ่งที่ทำมาถูกไหม เขาบอกว่าวิธีการเช็คของเราก็คือ ให้เราไปหาคนที่มีชุดความคิดที่ตรงกันข้ามกับเรา เพื่อเพื่อมาคุยกันเพื่อมา rethink กันว่าอะไรคือความจริงที่ถูกต้องจริงๆ ก็เหมือนเวลาเราเชื่อมากๆว่าการอ่านหนังสือออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์นี่เป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ต้องลองไปถามคนที่เขาไม่อ่านหนังสือไม่ไม่ชอบการ ให้ใครมาสอนหรือว่าไม่ชอบการออกกำลังกายไม่ชอบการกินอาหารที่ดีเพราะว่ามันเหนื่อยเพราะว่ามันไม่มันไม่อร่อยอะไรเงี้ยให้เรา ไปคุยกับบุคคลคนนี้ดูเรากับเขาคิดต่างกันยังไงแล้วถ้าเรายังยึดติดกับความเชื่อเราโดยไม่เปิดรับเขาเพราะว่าเราก็มีความเชื่อเราว่าการอ่านหนังสือมีประโยชน์การกินผักที่มีการมีการกินผักหรือว่าสุขภาพที่ดีมีประโยชน์มันดีการวิ่งการออกกำลังกายมันดีถ้าเราจะไปคุยกับคนที่แบบเขาบอกว่า วิ่งไปก็เท่านั้นกินอาหารไปก็เท่านั้นไม่อร่อยอ่านหนังสืออ่านทำไมเชิญกับตัวเองดีกว่าไม่ต้องมาอ่านอะไรที่ คนคนนึงเขามาเขียนไว้มันอาจจะไม่ใช่เหมือนที่เราเจอมาถ้าเราก็ต้องยอมรับว่าเราจะรับความรู้นั้นได้ไหมเราจะเปิดรับความเราจะรับฟังเขาได้มากแค่ไหนแต่เราก็ต้องมีสติเผื่อเขามาโน้มน้าวเราให้เราเชื่อว่าเออกินผักไม่มีประโยชน์เราจะกินทำไมวะเราก็ต้องเข้มแข็งในจิตใจของเราเหมือนกันมันก็จะมีชุดความคิดอีกแบบหนึ่งก็คือ คิดว่าตัวเองเก่งกับคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งคนที่คิดว่าตัวเองเก่งแต่ไม่มีความสามารถก็จะเป็นเหมือน feel นักเลงคีย์บอร์ดเขาก็จะเป็น feel แบบทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้สมมติว่านางงามเนาะยกตัวอย่างนางงาม วันนี้แต่งตาไม่สวยเลยทำไมไม่คัดเบ้าทำไมไม่ทำผมทรงนั้นทรงนี้ทำไมไม่ใส่ นาฬิกาทำไมไม่ใส่ต่างหูทำไมไม่ใส่สร้อยทำไมไม่ใส่เสื้อสีนี้ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งแต่ว่าจริงๆมีความสามารถก็จะเป็นถูกคนที่มาดูว่าเอ้าทำไมเตะไม่เข้าทำไมเตะไม่ดูหรือว่าทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมไม่ไปซ้ายทำไมไม่ขวาทำไมไม่วิ่งหลับดอยเขาแห่งความโง่เขลาก็คือสิ่งสมมติว่าเราไม่รู้นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้เราได้เริ่มศึกษาเราก็จะรู้รู้เสร็จเรามั่นใจนี่ก็คือจะเป็นจุด ภูเขาแห่งความโง่ แต่พอเราถ้าเราจะผ่านความอันนี้ไปได้คือเราต้องคิดว่า มันมีคนที่เก่งกว่าเรารู้เยอะกว่าเรารู้มากกว่าเราอันนี้ก็คือเราจะผ่านผ่านจุดภูเขาแห่งความโง่นี้ไปได้การยอมรับกับความไม่รู้ของเราและการยอมและความมั่นใจในความสามารถของเราแล้วก็เราก็ต้องมีความถ่อมตัว ว่าเราไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นรู้มากขนาดนั้นหรือว่าเป็นคนที่รู้มากที่สุด แล้วก็เราก็ต้องเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้ได้อีกจะทำยังไงให้เรา ผิดได้เรียนรู้ได้การที่เราจะยอมรับในสิ่งที่เราผิดพลาดแล้วก็ ให้คนมาวิจารณ์งานเราได้คิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับในข้อผิดพลาดหรือว่ายอมต่อต่อให้เราทำดีแล้วมีคนมาวิจารณ์เราก็จะ อะไรเราทำดีแล้วจะมาวิจารณ์เราทำไมต้องยอมรับและถ่อมตัวมากๆที่จะ ปล่อยให้คนมาวิจารณ์เราต่อให้เราคิดว่างานนี้เราเต็มที่หรือว่าเราทำดีที่สุดแล้วเพราะเราก็ต้องเข้าใจว่าความคิดเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้งานของเราต่อให้ดีแล้วมันสามารถพัฒนาไปอีก ไปต่ออีกได้คนที่มาวิจารณ์เขาก็คงอยากให้งานเราดีไม่ใช่มาวิจารณ์เพื่อส่งเสริมเพื่อย่ำยีของเราเพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เขาคงไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรเขามาเพื่อ เขาคงเห็นช่องโหว่ของเราว่างานของเรามันมีปัญหาจริงๆหรือว่ามันสามารถพัฒนาไปได้จริงๆเขาถึงมาวิจารณ์งานของเราเราก็ต้องยอมรับและถ่อมตัวว่าเออมันผิดจริงๆนะ ต่อให้มีรางวัลมาการันตีว่าสมมติเราไปแข่งหนังเราได้ที่หนึ่งใช่ไหมแต่ก็ยังมีคนมาวิจารณ์อยู่ดีว่าผลงานของเรา ขาดตรงนั้นตรงนี้เติมตรงนั้นตรงนี้หรือว่าอุ้ยไม่ควรมีอันนี้ไม่ควรมีฉากนี้ไม่ควรมีเสียงนี้เลย เราก็ต้องยอมรับและ พัฒนาต่อเราก็ต้องยอมรับข้อผิดพลาดที่เขาเราก็ต้องยอมรับคำที่เขา คำที่เราคำที่เขาติมาเพื่อพัฒนาต่อเพื่อผลงานที่ดีต่อของเราต่อไปเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะ ปิดรับเลยอะไร ถ้าไม่ดีจริงกูจะได้รางถ้าไม่ดีจริงจะได้รางวัลเหรอเรา เราไม่ควรตอบโต้แบบนี้ เราควรตอบโต้ว่าอ๋ออืมเราจะนำมาปรับปรุงเราจะนำมาพัฒนานะเราเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เราทำมาดีแล้ว เราทำมาดีแล้วเราไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเราไม่ต้องการการแก้ไขหรือว่าให้ใครมาเปลี่ยนของบทเรา เราก็ต้องคิดว่า เออ ถ้ามันเป็นอย่างที่เขาว่าเรา มันคงจะดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำร้ายจิตใจเรานะ ไม่ใช่ว่าเราจะไขว้เขวไปกับเขา เพราะว่ามันเป็นหนังของเราเนาะ เราก็ต้อง เราแค่กลับมาคิดว่า อืม ถ้ามันมีอย่างนี้มันก็คง มันก็คงเข้มข้นมากขึ้น แต่เราไม่ต้องเก็บมาใส่ใจว่า เฮ้ย เราไม่น่า เราน่าจะทำแบบ เราจะทำยังไงให้มีคนที่มาช่วยตั้งคำถามกับความคิดของเราได้ คือให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์ทุกๆอย่างที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตของเรา เรียนรู้ให้ได้มากที่สุดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบุคคลที่เข้ามาในชีวิตเขาต้องการอะไร เขาต้องการสื่ออะไร เขาต้องการอะไรจากเรา เขาต้องการมาให้อะไร หรือว่ามาบอกอะไรเรา เขาต้องการมาสอนอะไรเรา ต่อให้เหตุการณ์นี้มันเหมือนกันกับเหตุการณ์นี้ แต่ทำไมมันผลลัพธ์มันต่างกัน หรือว่ามันก็เข้ามาเหมือนกันนะ แต่ว่าทำไมสุดท้ายปลายทางมันแตกต่างกัน เราก็ต้องเรียนรู้มันว่า เออ มันคืออะไร มันเพราะว่าก็เหมือนถ้าเราก็พยายามเรียนรู้คนที่บุคคลที่เข้ามาเนาะว่า ต่อให้เขาจะมีความคิดวัฒนธรรมศาสนาที่ต่างกัน เราก็ต้องยิ่งศึกษาให้มากๆ ศึกษาวิธีการคิด วิธีการใช้ชีวิต วิธีการพูด วิธีการพฤติกรรมอะไรต่างๆ เพื่อ เพื่อมารู้ว่า เอ๊ะ อะไรที่มันแตกต่างจากเรา อะไรที่มันไม่เหมือนเรา หรือว่าเหตุการณ์นี้กับเหตุการณ์นี้มันแตกต่างกันยังไง ทำไมมันมาเหมือนกัน แต่ว่าปลายทางมันไม่เหมือนกัน สมมติว่าเราไปแข่ง ปีนี้เราไปแข่งวาดรูป เราก็วาดรูปเดิมเลย เรา เราได้แชมป์อะ แล้วปีอีกสามปีเรามาแข่ง เราก็ทำแบบเดิมเลย แล้วก็รูปเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม แต่ว่า เอ้า ทำไมปีนี้เราแพ้ อะไรอย่างเงี้ย มันแตกต่างกันตรงไหน มันแตกต่างกันยังไง เราก็จะมองไปว่า อ๋อ มัน อันปีมันต่างกันเนาะ บุคคลที่เขามาแข่งขันก็แตกต่างกัน ผู้คนที่มาตัดสินก็ไม่ใช่คนเดียวกัน แล้วก็ยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้ว เขาอาจจะไม่ โจทย์จริงๆแล้วเขาอาจไม่ได้ต้องการแบบนี้แล้ว เพราะว่ามันก็เคยมีมาแล้วเนาะ เราก็เคยเอาไปแข่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สังคมไทย เราจะ เราจะคิดว่ากฎแรงดึงดูดก็คือเราจะชอบอยู่กับคนที่มีความคิดเหมือนเรา บุคคลที่ชื่นชอบ ชอบฟังหนัง เฮ้ย ชอบดูหนังฟังเพลง เล่นกีฬาเหมือนเรา มีความคิดแบบเรา สังคมไทยเราก็จะ ก็จะชอบสังคม อยู่ อยู่ อยู่กับ อยู่กับสังคมแบบที่มีความคิดเหมือนตัวเองใช่ไหม ก็เราจะไม่กล้าเผชิญหน้ากับคนที่มีปัญหากับเราหรือความขัดแย้งกับเรา เพราะว่าเราไม่อยากไปสุงสิงกับเขา เพราะว่าเราก็จะตั้งคำถามว่า มันไม่ใช่ความคิดเหมือน เราไม่ชอบความคิดแบบนี้เลย เราไม่อยากอยู่ด้วย เราไม่อยากอยู่ใกล้ เราก็จะตีตัวออกห่างไป อันนี้คือข้อ ข้อ มันเป็นข้อเสียนะ เราควร เราควรมองจริงๆว่า ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ ทำไมเราถึงคิดแบบนี้ ทำไมมันอยู่ร่วมกันไม่ได้วะ หนังสือเล่มนี้เขาก็จะมีขบวนการคิด เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้ วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ ต้องรับฟังทุกอย่างปัญหาต่างๆ หนูเชื่อว่ามันจบลงด้วยการที่เรารับฟังกัน มันต้องตั้งใจฟังกันจริงๆ เพื่อเพื่อรู้เหตุผลจริงๆ เพื่อรู้ถึงปัญหาจริงๆ มีหลักฐานอะไรไหมที่เราจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดของเราที่เราเชื่ออยู่ในปัจจุบัน แทนที่เราจะโต้แย้งกันว่าเออเรายอมรับในความเชื่อของคุณนะเรา เราเข้าใจคุณนะเราก็มาหลักฐานอะไรว่าที่เราจะเปลี่ยนแปลงความคิดของฉัน ที่ฉันคิดอยู่ตอนนี้มันคุณมีเหตุผลอะไรไหมที่จะมาลบล้างความคิดเดิมของฉันที่จะบ่งบอก จุดกำเนิดของความคิดเราก็คือ เบื้องหลังของชีวิตของเราว่าเรามาเล่าให้แบ่งปันกันว่าเออเราถูกเราเกิดใน เกิดในสังคมที่นับถือศาสนานี้นะ ในลุ่มแม่น้ำนี้นะ ในบริเวณนี้ของประเทศนี้นะ เราถูกเลี้ยงมาแบบนี้นะ เราอยู่ในสังคมแบบนี้นะ เราเอาตรงนี้มาพูดคุยกัน มันก็จะให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าสาเหตุที่เรานับถือ หรือว่าเชื่อมีความเชื่อแบบนี้มันเกิดจากตรงนี้มันมีวิธีการคิดตรงนี้เข้ามา เราก็เลยมี เราก็เลยมีชุดความเชื่อแบบนี้ คุณถูกเลี้ยงดูหรือว่าใช้ชีวิตมาในสังคมแบบนี้ คุณเลยมีชุดความคิดแบบนี้ สรุปหนังสือเล่มนี้ก็คือให้เราทบทวนเกี่ยวกับความคิดของเราเอง ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อมันจริงไหมในปัจจุบัน มันคือสิ่งที่ถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่า ความคิดในที่เราเชื่อมาทั้งชีวิต สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่ายืดหยุ่นได้ไหมสิบปีข้างหน้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา เราสามารถเปลี่ยนมันว่าไม่ต้องทำอันนี้แล้ว แต่ว่าทำอันนี้ทำอันนี้แทนการที่เราจะคิดว่ายอมรับในสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วก็มั่นใจในความสามารถที่เรามี ก็การที่เรายอมรับหรือว่าถ่อมตัวในความรู้ที่เรามี มันก็จะช่วยสร้างความสงสัยเพื่อเกิดการเรียนรู้ต่อไป แล้วก็จะเป็นการพัฒนาความคิดต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นวัฏจักรวนลูปเป็น skill ที่พวกเราควรมี มันมีรายละเอียดเยอะมากๆ ให้เราได้ไปสัมผัสหรือว่ารู้ เราต้องไปลองอ่านมันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากๆ จนไม่สามารถพูดได้ในคลิปเดียวหรือพูดให้ละเอียดภายในคลิปนี้ได้ เพราะว่าเขาก็มันเป็นหนังสือคิดแล้วคิดอีกเขาก็ต้องไม่ได้คิดมากเขาไม่ได้คิดน้อยมากกว่าสิบครั้งแน่ๆเขาต้องคิดทบทวนมาดีแล้วว่ามันดีแล้วจริง ๆ ที่จะมาส่งต่อหรือว่าเขียนเขียนให้ทุกคนได้อ่าน นักจิตวิทยาชื่อดังจะพาคุณท่องไปในโลกของการคิด เพื่อสำรวจว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรู้จริง สิ่งที่คุณไม่รู้ และสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้ รวมถึงสาเหตุที่ผู้คนมากมายยังคงยึดติด มืดบอดและเดินทาง เข้าสู่วงจรหายนะ พร้อมทั้งเสนอแนวทางที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรนี้ การที่จะตั้งคำถามกับความคิดตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณและให้วิธีการที่ง่ายกับคุณมากๆ คุณต้องลอง